ปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่าทุกวันนี้เวลาคนเรามีคำถามสงสัยหรือว่าอยากจะหาข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเนี่ยคุณจะวิ่งเข้าไปที่ Search Engine ก่อน ซึ่ง Search Engine ที่ว่านี้นะคะคนไทยเราก็จะนิยมเข้าไปที่ Google นั่นเองค่ะ จนทำให้บางคนคิดว่า Google เนี่ยเป็นกูรูสามารถให้คำตอบทุกอย่างได้ เป็นผู้รู้มีข้อมูลครบถ้วนแน่นปึก แต่ความจริงแล้วนะคะมันไม่ใช่อย่างนั้น Google เนี่ยไม่ได้มีข้อมูล ข้อมูลที่เขาเอามาเสนอให้จริงๆแล้วมันมาจากเว็บไซต์ของคนที่เราสร้างเอาไว้นี่แหละนะคะ เว็บไซต์เหล่านี้ที่อยู่บนโลกอินเทอร์เน็ตนะคะ Google มีหน้าที่ในการส่ง robot เข้าไปแล้วก็ค้นหาข้อมูลเหล่านั้น เก็บข้อมูลทั้งหมดแล้วเอามานำเสนอในหน้าผลการค้นหานั่นเองค่ะ จริงๆแล้วเจ้าของธุรกิจสามารถทำการตลาดบน Google ได้หลากหลายวิธี ไม่ว่าจะเป็นการทำด้วย SEO นะคะ หรือว่าจะทำด้วย SEM หากคุณต้องการความเร่งด่วน ทั้งหมดนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็น SEO หรือ SEM ก็ตามแต่นะคะ เรามีแปลให้ในคอร์สนี้เลยค่ะ คอร์สที่ชื่อว่า Google Ads ติดอันดับไวใช้ Keyword เป็น ในคอร์สนี้เราจะมีการสอนตั้งแต่เบื้องต้นนะคะ ให้คุณรู้หลักการทำงานของ Google ความแตกต่างระหว่าง SEO กับ SEM นะคะ และจะมุ่งเน้นเป็นพิเศษในเรื่องของ SEM ก็คือการซื้อโฆษณานั่นเองค่ะ เราจะมาสอนคุณตั้งแต่โครงสร้างโฆษณาเบื้องต้น วิธีการเลือกวัตถุประสงค์ วิธีการคัดเลือก keyword การแบ่งและวางแผนในการทำแคมเปญ รวมไปถึงการ test ข้อความโฆษณานะคะ ว่าข้อความโฆษณาแบบไหนที่ทำมาเนี่ยอ่านผลวิเคราะห์แล้วแล้วดูว่าตัวไหนดีหรือไม่ดี และจะปรับปรุงแคมเปญยังไงบ้างทำให้คุณใช้เงินโฆษณาได้คุ้มค่ามากที่สุดนั่นเองค่ะ และแน่นอนค่ะวิชานี้เนี่ยบรรยายโดยรี่วณิชชาวันคาวิสันหนึ่งในทีมสอน และให้คำปรึกษาด้านการตลาดออนไลน์จากทาง DIGITORY ค่ะ หากคุณอยากจะเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่อง Google Ads อย่างลึกซึ้ง ปูพื้นฐานตั้งแต่ทฤษฎีไปจนถึงภาคปฏิบัติ และให้ได้ทดลองทำจริง ต้องลงทะเบียนเรียนคอร์สนี้เลยนะคะ ติดต่อได้ที่ DIGITORY เลยค่ะ